สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้ค่ะ ทางช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ วันนี้ก็จะพาพี่ๆมาพบกับนะคะ Ford Ranger ค่ะ รุ่น XLT ค่ะ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาจะจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้จะอยู่ที่ 857,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุดค่ะ 160 แรงม้าค่ะ แรงบิด 385 นิวตันเมตรนะคะ และเดี๋ยวฝากก่อนเลยนะคะ ก่อนจะพาไปชมรอบคันค่ะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ มาเลยเก่งพาพี่ๆมาพบกับชุดแต่งนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกค่ะ ด้านบนเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเอง เลือกสีเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้านอย่างนี้เนาะเพื่อเพิ่มมิตินะคะให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ถัดมาค่ะเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้เลยนะคะคำว่า Ranger สามารถเลือกลายและสีของสติกเกอร์ได้นะคะ ถัดมาที่ด้านหน้าบ้างค่ะ ด้านหน้าที่เพิ่มเติมก็คือนี่เลยกระจังหน้า Raptor นั่นเอง ตัวนี้ค่ะให้สีของตัวอักษร FORD ค่ะ เป็นสีดำนะคะ เพื่อให้เข้ากับรถที่เป็นสีดำนั่นเอง เพื่อเพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถ รวมถึงวันนี้ลูกค้าเลือกไฟ LED เต็มช่องแสงสีขาวแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ครอบไฟหน้านะคะ วันนี้เราให้สีในส่วนครอบไฟหน้าตัวนี้เป็นสีดำเงานั่นเอง เพื่อให้แมทกันกับตัวสีรถที่เป็นสีดำเงานะคะ ส่วนไฟตัดหมอกตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะคะ ฝนตกหรือหมอกลงจัดนั่นเอง ในส่วนของตัวซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดค่ะ อันนี้ก็สามารถแจ้งเก่งได้นะคะ เผื่อพี่ๆบางท่านไม่ชอบหมุดเนาะก็สามารถแจ้งได้เช่นกัน ล้อบ้างค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกล้อค่ะ เป็นแม็กนะคะมาเวลค่ะ หน้าดำคลิปเงินนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาด 16 นิ้ว จับคู่มากับยางฮันคุกค่ะในดับโป AT2 ซีรีส์ยาง 26570 R16 นั่นเองค่ะ เดิมๆนะคะ ตัวแก้มของเขานะคะ จะเป็นสีโครเมียม วันนี้ทำการครอบค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดค่ะ เป็นเบ้ารองมือเปิดค่ะ วันนี้ให้สีเบ้ารองนะคะ ก็คือเป็นสีดำเงาเพื่อจะได้รับกับตัวมือเปิดนะคะ ที่เป็นสีดำเงานั่นเองถัดมาด้านบนค่ะ ราวหลังคาวันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนของกันศาสตร์เข้ารูปตรงรุ่น 4 ชิ้นเลยนะคะ ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนะคะ แล้วก็คันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ ความเข้มของฟิล์มนะคะ 60% รอบคันนะคะ สามารถแจ้งความเข้มของฟิล์มได้เนาะว่าต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์ลายกราฟิกแบบนี้สามารถออกแบบนะคะ ในส่วนของลายสติกเกอร์รวมถึงสามารถเลือกสีสติกเกอร์ได้ด้วย แล้วก็เลือกตัวอักษรได้ด้วยนะว่าต้องการขนาดเล็กหรือใหญ่ ครอบฝาถังน้ำมัน ดำเงาเพื่อให้เข้ากันกับชุดแต่งตรงจุดอื่นค่ะ ในส่วนของ roll bar บ้าง roll bar ค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็น roll bar Outlander ค่ะ ตัวนี้เป็นแบบสปอร์ตนะคะ เขาจะมากับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านบนด้วยเนาะ แล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ วันนี้ให้สีของครอบไฟก็คือเป็นสีดำเงาเช่นกันค่ะ แล้วก็กันชนค่ะ กันชนท้ายเหล็กวันนี้ก็ Outlander เช่นเคย เป็นตัวท็อปเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็ไฟถอยพร้อมกับบอลลากด้วย เบารองมือเปิดทรงปลายดาบสีดำเงา แล้วก็สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ สามารถเลือกได้เนาะ ในส่วนของภายในนะคะ รุ่นนี้ค่ะ XLT ภายในของเขาเป็นเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานเลย หน้าจอขนาด 8 นิ้วค่ะ เมนูภาษาไทย มาพร้อมกับระบบค่ะ ช่วยโทรฉุกเฉิน 1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุค่ะ แล้วก็ระบบนะคะ ในส่วนของอำนวยความสะดวกนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะถุงลมนี้แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะคะ อัตโนมัติเช่นกันค่ะ แล้วก็ระบบนะคะ HLA ค่ะ Hill Launch Assist ค่ะ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ระบบความปลอดภัยสำหรับรุ่น XLT ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก ABS ค่ะ กระจายแรงเบรก EBD ค่ะ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ ระบบ TCS ค่ะ ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบ ESP ค่ะ เสถียรภาพการทรงตัวค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้รุ่น XLT นะคะ เกียร์ธรรมดาราคาจัดจำหน่ายย้ำกันอีกครั้งค่ะ 857,000 บาทค่ะ สนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest สามารถทักทายสอบถามได้เลย นี่ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ โทรหรือ add ไลน์นะคะ เพื่อส่งรูปหรือคลิปต่างๆที่พี่ๆดูรูปแบบการตกแต่งให้เก่งได้เลย หากยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะแต่งรูปแบบไหน สามารถเข้าไปชมรูปแบบการตกแต่งได้ค่ะ นี่เลย Ford BY เก่งกี้ค่ะ หรือ Ford by เก่งกี้นั่นเอง รูปแบบการตกแต่งมีทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest เลยค่ะ อยู่ใน playlist นะคะ เลือกรูปแบบได้แล้วนะคะ พี่ๆสามารถนำแบบต่างๆค่ะ มาตกแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ สามารถทักทายสอบถามเก่งเข้ามาได้เลยค่ะแล้วเข้าไปรับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ขอกำลังใจของเก่งกี้ด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง Ford by เก่งกี้ให้ด้วยค่ะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Every single day, I'm gonna make something great.
That's my way. Every single day, I'm gonna make.